ครับ สวัสดีครับ รองเท้าหัวโตเกรด บี นะครับ รองเท้าหัวโตเกรด บี อันนี้เป็นงานชุดนะครับ งานยกกระสอบ
นี่ยังรถ
เป็นงานยกยกกระสอบครับ หนึ่งร้อยคู่
ไหนอะเหรอ
หนึ่งร้อยคู่ สี่พัน บาทนะครับ เป็นงานยกกระสอบนะครับ นี่นะครับ เลือกแบบไม่ได้ทางร้านจะเลือกแบบให้นะครับ อย่างตัวนี้ส่งอยู่ปกติก็คู่ละ สี่สิบห้า นะครับ อย่างนี้ก็ สี่สิบห้า แต่เราขายรวมกันเลย เป็นงานชุด หนึ่งร้อยคู่ สี่พัน บาท ใกล้หมดแล้วนะครับ ใกล้หมดแล้ว เหลือประมาณ สามร้อย คู่เอง จะหมดแล้วนะครับ เลือกช้าก็ไม่ทันนะครับ นะครับ เหลือไม่เยอะ
พูดอยู่คนเดียว
ไลฟ์คนเดียวก็ได้ครับ ไม่มีคนดูผมก็จะไลฟ์ทุกวัน
แฟนคนดูยังไลฟ์เลย
จะไลฟ์ทุกวัน ใครรำคาญก็ไม่ต้องดูครับ ดูเฉพาะคนที่ซื้อ คนที่ขายครับ จะไลฟ์ทุกวันครับ ใครจะด่าก็ช่างก็จะไลฟ์ทุกวัน หนึ่งร้อยคู่ สี่พัน บาทนะครับ หนึ่งร้อยคู่ สี่พัน บาท